สวัสดีครับผมอาจารย์สวัสดีทีมนะ อาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เขาอาจจะมาดูแปลก เพราะว่าวันนี้บ่าวเหนือบ่าวเหนือก็นั่งคงย้อนแบบนี้ละ มาสวัสดีทักทายเนาะ
อืม
ทักทายคนที่อยู่ยุโรปหรือคนประเทศไทยหรือคนทั่วโลกในนี้บ่าวเหนือสาวสาวก็อยู่เอออยู่ในเกาหลี
คนทั่วโลกคนไทยทั่วโลกที่ผ่านมาเห็นคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน
อืม วันนี้บ่าวเหนือสาวอีสาน มีโอกาสนะมีโอกาสจะได้ออกไปข้างนอก
ทีแรกนะ ทีแรกจะไปดูซากุระพาพี่ๆไปดูซากุระ
เออ ว่าจะออกไปข้างนอกครับก็เลยจะทำอาหารไปฝากให้น้องเก๋
พอดีเป็นทางผ่านร้านน้องกีทำงาน
อืม เพราะเขามีหลายๆคนหลายพี่หลายคนอาจจะคิดถึงหาน้องเก๋เนาะ
อืม
ก็พอดีบ่าวเหนือสาวอีสานพอมีเวลาได้ยุดได้หยังครับแต่น้องเก๋เขาอาจจะทำงานประจำตลอดเนาะ
อืม อืมอืม
ก็เลยบ่ค่อยจะได้ทำกับข้าวหรือว่ามีก็
แต่แต่เชฟแมนกับเพื่อนปุ้ยกับเจหนึ่งไม่ต้องน้อยใจนะโอกาสหน้าจะไหล
เอออยู่ไกลโอกาสหน้า
โอกาสหน้าจะไหลไปทุกที่เลย
เออ วันนี้สาวอีสานก็เลย จะตำมะละกอสาวอีสานนี่
เอาตำมะละกอจะไปฝากน้องกีกับน้องบีมกับน้องอ้อย
เอาไปเอาเอาไปฝากหรือไปกินก็แก้เขาหมดเนาะ
อืม
ไปรอดูนะครับว่าน้องเขายุ่งบ่
จ้ะ
โอ้สาวอีสานปุ๊บมานี่เลยดิ
อืมปลูกแบบนี้เลยแต่น้องมายุ่งกับที่นั่งเล่นน้ำน้องโดนอยู่
อืมกับอย่างนี้สาวอีสาน อบ
เบ้าเหนืออกไก่ไปฝากน้องๆจ้ะ
โอ้ อบไก่ไฟไหม้ครับอบกระหม้อเนี่ยสาวอีสานเนาะ
<laughs> จากเสียบไปเสียบปู
วันนี้จะเดินไปครับ ป้า
เอาแบบง่ายๆ
โอ้โหพี่ตาที่จะได้สาวอีสาน
ที่จริงเนี่ยจะทุกวันนี้นะเขาก็มีแต่ย้ำแบบนี้หมดเขาไม่จำเป็นต้องมีโคกแต่ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ที่มันหาโคกยาก
เนาะ อืมแม่นเนาะ
แบบนี้เลยจะใช้ความสะดวกสบายโคกกับบ่มีเขาก็ใช้เครื่องปั่น พริกสบายมาก
แต่ก็โทรไปหาน้องเขาแล้วแม่นบอก
โตไปแล้ว
ว่าวันนี้จะ ทำอาหารไปไปให้น้องเขาฝากน้องเขาเนาะ
อืม อืม
สาวอีสานก็เลยนี่ครับตำมะละกอพอดีซื้อ
อืม
ซื้อมะละกอตั้งแต่คลิปก้อนมาสาวอีสานเนาะ
คลิปก่อนบนละจ้ะยังบ่หมด
อืมก็เลยแบ่งๆให้น้องเขากินครับมันก็เป็นเขาอยู่น้ำกันพี่เป็นน้องนะสาวอีสานเนาะแต่น้องแมนกับพี่หนึ่งก็อยู่ไกลก็ รอโอกาสหน้า
โอกาสหน้า
แล้วนี่โอ้ยกับ
ไอ้หมุนเนี่ยหมุนฝา
ไก่ กับน้ำมะนาว ไปสาวอีสานได้กระเทียมตัวไปเลยเนาะ
อืม นี่ไงไก่ย่างกับตำส้ม
เอ้ย เอาฝากแค่นี้เนาะสาวอีสาน
ฝากแค่นี้แหละให้น้องบอกให้น้องลวกขนมเส้นแล้ว
อืม
ลวกขนมจีนแล้ว
เดี๋ยวบันเหนือก็ใส่เสื้อแขนยาวสาวอีสานก็ห่อนี่ไปก่อนเนาะ
อืม นี่จะห่อไปฝากน้องๆอืม
ไปลงไปเลยกันนะสาวอีสานเนาะ ไปสาวอีสาน ออกเดินทางเตรียมตัวแล้วครับเรียบร้อยแล้วสาวอีสานทำกับข้าวเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวออกข้างนอกช่วงนี้
ก็ต้องเตรียมตัวอย่างนี้สาวอีสาน
ช่วงต่อสู้กับโควิด
ไอ้นี่ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
อันนี้สเปรย์แอลกอฮอล์
แล้วอันนี้น้ำยาเจลล้างมือ
อันนี้คือเจลเออ
แล้วก็ใส่ผ้าปิดจมูกครับ วันนี้ไม่ได้ใส่ผ้าอย่างก็เก้าสิบสี่ โอ้ <coughs> ขอโทษขออภัยครับ
ไม่ได้ใส่ เค เอฟ เก้าสิบสี่
อืม ไป
ปุ่นกับเขา
กับข้าว
เอ้า
อืมเอาไหม มัดกันแล้วสาวจาน
กลับมาไอ้ค่อยมา
อืมหน้าประตูนี่ก็มีเจลครับนี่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 มีเจล
มีเจลมีแอลกอฮอล์
อืมอันนี้เจลล้างมือครับ
ก่อนออกห้องไปเช็ดมือไปตลอด
นี่กับข้าวของไปให้น้องเก๋ ไปฝากน้องเก๋ ไปสถานมานี่ ป้องกันไว้แล้วครับดี ไปออกไปก่อนนะสถานเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกเนาะ
อืม
ใส่เมื่อยเหรอ ฮะ
นิดหนึ่ง
ออกมาได้เกือบเกือบครึ่งทางสาวสารเนาะ
อืม
คนก็เพี้ยนพลาดเหมือนเดิมครับ แต่ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เหมือนบ้านเรานะสาวสารเนาะ
อืม
ใส่ผ้าปิดจมูกทุกคนแม่นปะ
อืมณตอนนี้
นะตอนนี้ถ้าถ้าใครไม่ใส่ผ้าปิดจมูกก็เหมือนประเทศไทยเขาเหมือนอย่างก็สาวสาร
มันตัวประหลาดอ่ะเหมือนคนป่วยเองอ่ะ
เออ เออแม่นอยู่
ณตอนนี้ประเทศเกาหลีใต้
เออ
เริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วจ้ะ เริ่มเป็นฤดูดอกไม้ฤดูดอกใบไม้ผลิแล้ว
อ๋อมันไม่พีนี่อ่ะ
เออใบไม้ผลิคือใบไม้แตกยอดขึ้นใหม่
อ๋อ
เริ่มแล้วจ้ะ เริ่มจะอากาศดีแล้วเริ่มไม่หนาวแล้วดูสาวอีสานกับบ่าวเหนือใส่เสื้อนี่จ้ะ
เริ่มใส่เสื้อบางครับเหมือนเสื้อคลุมซะอย่างไงละ
เหมือนเสื้อคลุมแบบกันลมนิดๆจ้ะ
ทีนี้โรงเรียนปิดจะสาธารละ
โรงเรียนปิดโรงเรียนก็เลยมีเวลาเห็นบ่ ทาสีไม้ทั้งโรงเรียนทั้งตึกเลยอะเห็นบ่
อันตึกเนาะ
เออ
ถือว่าสร้างใหม่นะสาธารบอลนะเนาะ
บ่ทาสีไม้
ตึกนี่ทำใหม่นะครับทาสีใหม่โอ้สวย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  ต้องรอข้ามไฟแดงครับ
อืม
นี่ขณะเขาเดินคนเดินจูงมา ถือว่าเกาหลีก็
เริ่มดีขึ้นแล้ว
ประชาชนเริ่มไม่กลัวละแต่ก็ยัง
เริ่มใช้ชีวิตปกติแล้ว
save ตัวเอง ยัง save ตัวเอง ไป ช่วงนี้เด็กเล็กๆเหนือปิดเหนือปิดโรงเรียนนะสาวสารเนาะ
เต็มถนนหนทางจ้ะ
ปิดนะนี่ครับ
ปิดโรงเรียน
เออ
โรงเรียนสั่งปิด
เนาะมีแต่เด็กเด็กเล็กครับมีแต่เด็กที่เรียนหนังสือนะสาวสารนะอันนี้เนี่ยนี่ตาโกอากิภาษาอาจารย์
ไปทาโกยากินั่นกะ
อ๋อ ช่วงนี้ก็จะเข้ามาที่ใน เขตคอนโดนะสาวสารเนาะ
อืม ที่พัก
เออก็จะมีร้านขายของมีซูเปอร์อย่างเยอะๆในครับ
เนี่ยจ้ะประเทศเกาหลีคือเหมือนปกติทุกอย่าง
เออนี่ ขายของทุกอย่าง
ไม่ได้ปิดร้านปิดอย่างเลย
ไม่ได้ปิดร้านแต่ก็ save ตัวเองนะสาวจานเนาะ
เออหาซื้อได้ปกติ
อ่าสตรอเบอรี่ไหมสาวจาน ห้าพัน
ก็ถือว่าแพงอยู่ละห้าพัน
เฮ้ยโมเมน
หมื่นหนึ่ง
มึง
เป็นบ่
หืม
หมื่นหนึ่ง
ไป แต่ขอโทษนะเด็กเด็กบ้านเขาติดเกมกันนะสาวสารเนาะ
แต่บ้านเขามันดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นเด็กตัวน้อยๆเด็กเล็กๆเนี่ยถือโทรศัพท์ตามถนนหนทางบ่มีการปล้นกันเกิดขึ้นนะจ๊ะ
เออ ไม่มีการปล้น
ถ้าเป็นประเทศ
โอ้โอ้นะสาวสาร
คนทาสีไหม
ทาสีไม้ก็เลยเหรอเอารถ
เอามาคุมรถ
เอาเอาผ้าถุงมาคลุมรถนะสาวสารเนาะ
เออเจ้าของตึกจัดการหมดเลย
โอ้ โอ้ลมแห้งหน่อยนะครับ
อ๋อตึกยายจ้อยสั่นยายจ้อยว่าเขาทาสีไหมเขาเอาผ้ายางมาคลุมรถให้วันนั้นลมแรงมาผ้ายางปลิวหมดนั่นน่ะ
ฮะ อยู่พุ่นก็ตึกไอ้จอยอยู่แถวพุ่น
แกเขาจะอยู่ตามมูเนี่ยเนาะ
อืม
เนี่ยจ้ะ ขนาดเศรษฐกิจโควิดเนี่ยเนี่ย
หืม
ถนนหนทางทำไมมาทุกซอกทุกซอย
ทำใหม่นะครับ ทำใหม่รื้อออกใหม่
อืม
อ๋อ วันนี้ออกมาข้างนอกพอมีโอกาส
เนี่ยถามว่าเหมือนเป็นยังไงบ้างเกาหลีใต้ตอนนี้เนี่ยจะ
ฮะ
ก็ใช้ชีวิตปกติ
คน
ข้ามเลย
ไปสาวชัน
วิ่ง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 
วิ่งครับไฟเขียวอยู่ ไปชันสามสองหนึ่งสุด โอ้วิ่งกันนี่กูเมื่อย เมื่อยเมื่อย อันนี้ร้านข้าวห่อสาลายเนาะ หรือภาษาไทยเรียกว่ากิมบับ
กินครับ เนี่ยจะ ตามร้านค้าตามร้านอาหารร้านอย่างเปิดปกติจ้ะ
เนาะ
เหมือนทางยุโรปพี่ๆส่งข่าวมาบอกบ้านเหนือสายอีสานว่า ปิดร้านเป็นเดือนสองเดือนกันเพื่อ save โควิดเนาะ
เนี่ยคนเต็มร้านเลยเนาะสถานเนาะ
อืม
เปิดปกติ
แต่เกาหลีทางการจะดีอย่างหนึ่งคือ
เขาเรียก ว่า
จะมาปิดบังข้อมูลคนป่วยคนตายและคนติดเชื้อ
ใช่
ก็เลยทำให้คนประเทศเขากลัวกันไปเองจ้ะ
ใช่โอ้สถาน สถานดูเชือกกันเนาะ
เอาอ่างน้ำไปอาบน้ำบ่
อย่าง
เอาอ่างน้ำไปอาบน้ำ
สถานดูเชือกกันเนาะ
ทาสี
ขอทาสีครับ นี่ก็มีคนไทยอยู่นะสถานเนาะ โอ้เจ้าของตึก เยี่ยม
ดูพัฒนาเนาะ
ไปไปให้เนาะ
โอ้ ดอกไม้สวย
โอ้เมื่อยเมื่อย ขอฝากบอกน้องเก๋ถ้าน้องเก๋มาดูคลิป เมื่อยเมื่อยครับ
ย่างมาช่วยชิฮอดหน่อยสิ
เออ นี่ก็แม่นมาทวงมันคุ้นนะเนาะ <laughs> แต่ก็คิดคิดถึงและถึงมาหาไม่หรอท่าน
เดี๋ยวนี้ที่น้องเก๋กับน้องบีมไม่ได้ไปเที่ยวหาสาวอีสานนะจ๊ะ
ฮะ
บ่กล้าขึ้นแท็กซี่ค่ะ
มาการขึ้นแท็กซี่
เพราะว่าแท็กซี่เขาก็โทรเพิ่นแบบเจอคนทั้งวันน่ะเนาะ
แม่นอยู่
กลัวติดเชื้อมาหากันบ้านหน่อยใส่สักก็พยายามจะขึ้นแท็กซี่
เออถูกต้อง
เขาก็ห่างๆไว้เขา save ตัวเอง
เออ ซอยนี้เหรอสาวสารแหละ
ซอยนี่ละ
จะบ่เหนือบ่ไทยหน้าร้านน้องเก๋ให้พี่เขารู้ดอก
อืม ถ้าผู้ใดอยากฮู้น้องเก๋อยู่ไหนถามน้องเก๋เองเลยจ้ะ
กู เออถามน้องเก๋เองโห
บ่แม่นอะซอยหน้า
อีกซอยหนึ่งสาวสาร เดี๋ยวนี้ช่วง
อันนี้ไอ อันนี้ถ้าแกร้านของฉันต้องซื้อ เสื้อแดงนะ
ร้านไหน
มันบ่ซื้อไปกินในตลาดนะ
กะ โอ้แม่นเราเอานี่ได้ ในโซนของโซนของน้องเก๋นี่ก็จะเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหารกับตลาด
แต่ยังไม่เปิดนะครับร้านน้องเก๋แถวแถวน้องเก๋นี่จะเปิดหกโมงเย็นนะสาวๆเลย
เปิดห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืน คุณกูเกร้านนี้เจ๊งเลย
เอา ตึกนี่ก็เจ๊งแล้ว มันมีตลาดอาหารนะเนาะ
อืม โอ้เจ๊งเลยครับนี่ เมื่อคืนนี้น้องเก๋มาใส่ไหนเนี่ยสาวๆ เดี๋ยวไปดูนะครับ
โอ้นี่เลยกัน
ประธานเข้าไปเลย เนเซโอ
เซล
เป็นจังได้สวัสดีเนี่ย
ไม่ได้เลยแกสิ อยู่ข้างนอกวะ อืม
โอเคผู้หญิง
แต่แกมียิ่งไม่เห็นน้ำหนองใหม่แล้ววะ
สวัสดีจ้าเขาคลิปแน่มาพี่แน่ สุขสบายดีไหม
สบายดี
เดินหนูนายเหรอ เออ เท่าแกเท่าแกมาถาม ฮะ
สบายเป็นยังสบายไม่ได้เงินอ่ะเว้ย
เอาน้องเกสวัสดีพี่อยู่นะ
ฮะ
ครับ
คือเครียดสบายคือเครียดงาน
มือละ
มีเงินอย่างว่ากินกินหมูกับ
สบายแท้
ฮะ
เครียดงานสบายแท้
อ้วน
สำบายไหน
เฮ้ย
พี่เลยกินจะเนื้อย่างสักมือ
สำบายไหน
เอ้า
ลงหมูมือละ สองหม้อเลย
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยเว้ยสแกได้รวยไปนานด้วย
อย่าว่า
นี่อย่างจ้านี่
ทอดลูกวัว
เอาเท่าแกมากินข้าวน้ำดิ
แล้วผมไปใส่เมื่อแต่งตัวแล้วแบบ
โอ้ยงานสบายดีเนาะเท่าแกมคุ้มอ่ะ
น่าสบายดิ
ฮะ ให้งานสบายดีเนาะ โอ้ทำไมที่ว่าน้องเก๋ ให้สาวทานเอาตำหุงให้น้องเขาเนี่ย
อันอย่างก็พี่ๆเพื่อนบอกเห็นเนาะ รวมกันแล้วรวมกันเราตายแยกกันเราอยู่ อย่าเป้าไป ไปสนุก
แต่ก่อนร้านน้องเก๋จะมีหัวหน้าหัวหน้าร้านคนหนึ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้หัวหน้าน้องน้องเก๋บี้จนหัวหน้าอยู่บ่ได้ครับ
อืม
เนี่ย
บี้จนหัวหน้าออก น้องเก๋นี่ละเปลี่ยนไปให้หัวหน้าออกเลยนะ
งั้น
เออ
ฝีมือแล้ว
น้องเก๋ฝีมือเกิน ก็เลยเอาหัวหน้าจนว่าบี้หัวหน้าออกครับหัวหน้าออกก็เลยเหลือแต่เดี๋ยวนี้น้องเก๋มาแทนตำแหน่ง
เออ
เมื่อยก็เก่าครับ
ว่าพูดกันเล่นน้องเก๋กับอย่างก็ทงหัวหน้าเพิ่นก็เลยอย่างก็ไปทำธุรกิจใหม่น้องเก๋เนาะ
นี่แหละพี่เพิ่นถามว่าช่วงนี้ร้านน้องเก๋เดลิเวอรี่เนี่ยเป็นยังไงถามน้องเก๋ดู
อืม เป็นไงได้ขายดีบ่
โอ้
ฮะ
ถึงลูกค้าถึงอยู่ในร้านครับ
เดี๋ยวนี้น้องเก๋นะครับ
ถึงกล้องถึง
น้องเก๋เหมือนกุ๊กใหญ่เลย
ถึงกล้องถึง
อืม
ปรุง อาหาร ร้านจะเจ๊งหรือคนมากินก็อยู่ที่น้องเก๋แล้วน้องเก๋จะขายดีบ่ขายดีอยู่ที่น้องเก๋
ขี้ข้านมันไม่รักใส่เกลือหลายกว่าเก่าบุ
เออ ถ้าผ้าบยาขายให้แขกก็ใส่เกลือเยอะๆบ่ให้มันอร่อย
หมูสามชั้นเบิด เบิดจนเบิดอีหยังก็เบิด
แต่ยังว่าพี่เดอัน
ต้มหมู
ก็เข้าใจอยู่ว่าเดลิเวอรี่ช่วง
โอ้ก็เลยว่าเก๋
อืม
นี้เนาะ
เหนื่อย
เก๋จะต้มแซ่บหลายมั้งต้ม
เหนื่อยครับ
เอออยู่ที่น้องเก๋จะจะต้ม
แซ่บหลาย
ต้มสูตรให้ว่าอร่อยบ่หรือว่าบ่อร่อย
ขนาด
เอาน้องเก๋แล้วก็อย่างวะ
ขนาดต้มบ่
รีบเตี๋ยวขึ้นไปส่งข้างบนอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อ
เบิ่งข้างโทรศัพท์นะ
เดี๋ยว
อืม
เขาก็เขาก็เอาดัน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 เข้าไปแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนเลย
เนี่ย
โอ้โห เอาแล้วพนักงานเกาหลีไปมากันเจ้าโมง
ห้าโมงครับ
อาหารหมู ค่ะ
มาห้าโมง
เดี๋ยวนี้ก็อยู่สามคนมาม่องมาเม่งอยู่นี่ละ
สามคนมีสี่แล้ว
อืม
แต่น้องเก๋เข้างานกี่โมงวะ เที่ยง
สี่โมงเที่ยงครับ
เที่ยง แล้วเมื่อคืนได้กินไส้ย่างด้านไหน
ร้าน
นั่น
ปิดตีหนึ่ง
สวย
อ๋อพิษทีนึง
ขาปาดเลย
ปิดตีหนึ่งโอ้เขาก็ได้นั่งดูอยู่ตั้งห้าทุ่มเนาะ
เอ อ
อืมใครอยู่
เหลือเขาเหลือห้าตึงกันแล้วนี่อยู่ เนี่ยนั่นก็เล่นไพ่แล้ว
คนมันปวด
คืนนี้เล่นฮอตทีซีนปะ
เวลาว่าง
นี่ก็ลั่นเออนี่ก็
นี่แหละจะ โควิดของเกาหลีใต้ก็ไม่ใช่ปัญหา
อืม
สำหรับ Delivery เนี่ยจากเมื่อก่อนน้องเก๋ยังบ่เมื่อยป่านนี้เด้พอมีโคโรนามีโควิดเข้ามาเมื่อยก็
เป็นยัง
ลายเมื่อย
เก่าจ้ะ
โอ้
โอ้ได้ส่งเลยเนาะ
ก็ค่ะ
จักมันเป็นเฮ็ดหยัง
เพราะว่าส่งข้างนอก
เอา
เมนอยู่
อืม
เอาถึงลูกค้าในร้านเต็มมือครับผม
อืม
ผมที่หลายบ่
ร้านเนี่ย
แม่
บ่แล้ว
เต็ม
บ่ยาก
บ่ลึกปานไหล
ซุมื้อเลยพี่
โอ้ยอันเนี้ยแถวนี้บ่ยาก
อืม
ตะกี้วัน
ไอ้บ่าวเหนือจะได้ยศวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อีกห้าหมื่น
อ่าเมื่อเออเอา
อืมแต่ว่าหักเงินได้ห้าหมื่นนะ
บ่บ่เจ็ดบ่
บ่พี่ตึงประท้วงวะสายอีสานประท้วงว่าอย่างเหรอ
ที่ได้จะให้หยุดอาทิตย์หนึงพุ่นแล้ว
ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์นะพี่ตึงเมื่อย ถ้าเออมันสองคนเนาะห้องครัวเนาะ
สองคนเนาะ
ก็เลยเมื่อย
โอ้ยแต่ปัจจุบันเฒ่าแก่ได้ห้ามื้อพอเฒ่าแก่ห้ามื้อพอเนาะเสาร์ที่เทศงานเธอไปหั่นเนาะ
อ๋อที่คิดถ้าแกผู้หญิงเงินน่ะ
สวยแล้วแหละเนาะ
ก็เราสวยนะเนาะ
เอาบ่
ฮอดบ่อยากให้ลงมาย้ายนะเว้าอยู่
อันนี้คือการนินทาเฒ่าแก่เกิดขึ้นแล้ว
ว้าย
เบาแล้วก็มาเบาส่วนหมู่เบาอยู่นี่
มายามใดปวดหัวเราะแล้วทีนี้ ลงมาอีกแล้ว
อ๋อ แต่ละร้านนั้นที่มีอยู่ผู้หนึ่งเหรอ
โอ้
ร้านสาวอีสานคือกันจ้ะเฒ่าแก่
จักแกจัก จักแกเว้า
เว้า
ผู้ชาย
หยัง
เว้าบ่หยุดอะลองเบิ่งเถอะ
จักแกเอาคำเว้ามันจะใส่
ไปแม่เอานี่มากินกันไหม
นี่
เขากินข้าวมารอบนึงเลย
อันอย่างก็ เบ้าเหนือหัวหน้า กับเฒ่าแก่ผู้หญิง
เอาแม่กินนะ
เล่นโทรศัพท์สามคนเลยเฒ่าแก่มาบันระเบิดสิลงเมื่อวานนี่
เมื่อกินข้าวกันไปได้เฮ็ดงานได้
ด่าเฒ่าแก่ผู้หญิงพาลูกน้องเล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์เนาะเล่นเกมเล่นอย่างกัน
อืม
ผู้ใดเล่น
ด่าแล้วโอ้ยเท่าแกผู้ชายแล้ว
เฒ่าแก่ผู้หญิงหัวหน้าพี่วุฒิเล่นสามคนเฒ่าแก่ผู้หญิงพาอีกน้อยเล่นเออ
ที่ไอ้ส่งเกมส่งมันเด้ พาไอ้พาให้เขาเล่นเนาะ
ว่าสิระเบิดลง
แก้วสายดาอยู่นะ
ว้ายห้องมันได้เคาน์เตอร์พุ่นแล้ว
อืม วัน
ว่า
วัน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 ศุกร์น่ะก็จะซื้อหวย
ซื้อหวยเกาหลีไหม
โซเล่กันซื้อหวยกอดคอกันหน้านี่แล้วหน้าเนี่ยยืนแล้วเราอยู่เคาน์เตอร์เนาะ แขกบอกกดออนนะเขาเอิ้นนะเอาไฟออกไฟออกอ่ะ
เขาไม่ได้เขาออนบ่ดังมาสั่น
แบบมีผู้ใดไปในคนเนาะโซเล่กันฮ่าสักยี่ห้าอย่างเงี้ยสินะเอาแกเอ็กมาแห้งเลยวะเนี่ย
เย้
ย่าเลยเหรอโอ้แขกจนเงียบกริบเลยเหรอไอ้จนหน้าแดงมุมเลยเหรอ มึงไปเอาไฟออกกว่าฉันมึงไงเป็นคนพาซื้อหวยมาฉันโอ้ตายแล้วกูเนาะเหือไอ้จนหน้าแตกเตียกมันเนาะ บางเหนือพาครับเบอร์เหนือพาเขาซื้อหวยอะนะนี่เขาโซเล่ยี่ห้าคนหนึ่งยี่แปด
อยากซื้อลอตเตอรี่พุ่นเนี่ยมื้อนี้ก็ได้หนักหน้าแล้ว
โอ้ดาอียังไงโดนไหลอ่ะ
ลอตเตอรี่ไทยเฮาไหม
งวดนี้ออกวันที่อะไรงวดน่ะ
เกาหลีก็ซื้อ
เออพี่ถาม
เดือนหน้า
เอารูปเพลงไว้คนไทยซื้อแจ็คพอตนะ
โอ้ กูด่านน้องเขาก็ทอด
กูซื้อได้บ่ซื้อได้แต่ว่ามันคือรางวัลประเทศไทย
เนี่ยต้องดู
ไอ้ยังก็
พุ่นเนี่ยมันสิไปบ่โคโรนาน่ะนะ
กระดูกอ่อน
เดี๋ยวยังงั้นมาเอา
อันอันนี้นี่คือไม่ได้ซื้อแม่นบ่
เดี๋ยวมือใด
โอ้บรรดาน้องเขาได้กินดิ
ห่วยว่าซื้อเถอะ
เนี่ยก็กระดูกอ่อนทอดกระเทียมบ่นี่
เดี๋ยวมือใดนั่นผมเชี่ยวเอาออกไปไว้อยู่
เออหลายเดี๋ยวมาแล้วลูกพี่
ไอ้ มือมาแล้ว
ไปกินข้าวกัน
มันจะแต่งตัวแล้วไปเอาเครื่องมาแล้ว
ปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยวนี้เนี่ยย่างเบิ่งแม่ว่าอยากใช้ผ้าปิดจมูกแล้วเกาหลี
เท่า
มีทางอีก
เซาย่านแล้ว
เท่าแกน้องเก๋ไปละถือว่าเราดีอยู่แล้วเนาะ บดีปันไดก็ถ้าถ้ามีน้องเก๋ร้านก็เจ๊งนะครับบ่มีคนนี่นี่
ขี้ข้านอย่างนั้น
ปานนั้นยังมาว่าอยู่ลูกค้ากูก็บ่หลายพันบ่หลาย
อือ
อะไรนะ
จังได๋
มื้อนี้ลงหมูเจ็ดสิบขาปกติลงแค่ห้าสิบห้าเด้
โอ้ หมายถึงลูกค้าในร้านมันก็บ่หลายคือตะกี้ล่ะแต่ว่ามันหนัก
มาส่งข้างนอกนะ
ของครับ
อืม
ปกติมันหนูกับมาวันจันทร์ฮอดวัน
จน
อืม
พฤหัสนี่ห้าสิบห้า
บ่เคยต้มเด้เจ็ดสิบ
แต่มื้อนี้เริ่ม
ที่จริง
ขา
เจ็ดสิบแปดสิบเด้
วันพุธมาแล้วแม่นะ
มันมีเข้าไปในอยู่ชั้นบ่จ้ะ
แม่นครับ
อีกชั้นหนึ่งคือร้านมองที่ต้ม
เออ
ข้างในพุ่นน่ะ
อีกสั้นหนึ่งของเกซอยหมูอีกทางนี่หมองต้มหมู
บ่ข้างใน ห้องซอยหมู
มีไปประตูอีกห้องหนึ่งดิ
มีออกไปนี่อีกออกไปนี่อีกข้างล่างอีก
อีกโซนหนึ่งดิ อ๋อ
ล่างประตูใหญ่น่ะอีกเป็นห้องเก็บของ
อ๋อคุณนึกว่ามีแค่นี้ก็ทำร้านอาหารได้เลยเนาะ
เอาเบิ่งหยังเหี่ยวเบิ่งไหม
ไปไหม
ไม่มีกล้องเพิ่นได้บ่
โอ้ยเดี๋ยวสิได้เนี่ยไทยกว้างไอ้หูสูตร
ไป บ่น้องเกเป็นกุ๊กใหญ่มีปัญหาครับ
ไทยกว้างหูสูตรพ่อ
นี่ครับหม้อง
เห็นแล้วพี่
นี่หม้องทอดหม้องบีมหม้องอยู่
อ๋อนี่ทอดแป้งทอดหยัง
นั่นนี่
คือน้องเกเขาเข้ามาก็ต้องมาเซตทิ้งซุนี่ดิ
แม่นครับ
มาเตรียมซุนี่ละ
อันนี้เขาเตรียมเกาหลีเตรียม นี่แหละหม้องต้มหมูต้มหยัง
อ๋อนี่ครับหม้อต้มหมู น้องเกก็อยู่ส่วนนี้
ครับ
แล้วหั่นหมูไปหั่นใส่
นี่เอาหั่นหมู เขียง
โอ้น้องเกหั่นอยู่นี่ แล้วก็ยืนเอามาส่งให้คนข้างนอกนี่อีก
บินก็สิออกนี่
อ๋อซุ้มนี่เขาจะเขียนไว้บอกให้เขา
เขียนไว้
โอ้มีเตาปิ้งด้วยน้องเก
ผมไว้ นะ
เตาปิ้งก็ปิ้งปลาดุกปิ้งอย่างได้หมดตัวน่ะ
นี่ครับมีครบหมดเลยครับ ครบหมดอยู่
เดี๋ยวนี้ขออนุญาตแล้วล่วงเข้ามาห้องน้องเกน้องเกไปเชฟใหญ่ครับเป็นยัง ถ้าเชฟใหญ่อนุญาตก็มีปัญหาครับอันนี้รีบขึ้นทรงไปข้างบนแม่นบ่
ครับ
โอ
มันก็เป็นลิฟ้ต์อย่างเงี้ย
ไปอยู่สามคนคนไทยเขาไม่ละมองมองแม่งอย่างนี้ละ
ขอบคุณครับ
ถ้าเมื่อไหร่น้องเก๋ขี้ข้านที่ใช้เกลือหลายๆแล้วลูกค้า
เฮ้ย
อาจารย์นั่งกินแล้วกินน้ำน้ำหอมไหม
กินก่อนเลยกินมาแล้วเด้
น้อยเด้อเราขึ้นได้อมบาทนะ
ฮะ
น้อยเด้อ
เนี่ยไอ้ไปล้างมือมากินทอดกระดูกหมูไอ้ยากอะ
เด้
เดี๋ยวเรา
ไปล้างมือเด้โคโรนาเด้
นั่น
บอตะเกียบเอาตะเกียบ
ไม่เห็นเธอแกว่าบอกมึงเอาโคโรนามานำบอกว่าสิ
นั่งกินรถ
ไปฝากคลิปแน่
อืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์อ่ะฝากแน่ช่วยกดไลค์กดแชร์
ครับ
บอกพี่ๆดูแลสุขภาพไม่ต้องเป็นห่วงน้องเก๋น้องบี
เออ ดูแล
<laughs> ไม่ต้องห่วงครับนี่ดูแลสุขภาพอย่างดีเลยครับ
มน้องอ้อยไว้สิ
อันนี้ตาสมองเวฟไงบ่
อันนี้บีมตัดให้
โอ้
เนี่ยตัดให้
ทรงดีตัวนี่
มั่งข้างหลังเนี่ยคุณนายอยากได้ซอกได้ด้วยเคสคุณเด้นะ
ฮะ ครับติดตามคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดแชร์วันนี้เขา
อืม
ตำหูมาฝากน้อง
พามาเที่ยว
ยูทูบก็ขอหยุด
เกวันนี้นะ
หาแล้ว
วันอาทิตย์
ฮะ
ยูทูบก็ขอหยุดวันอาทิตย์
วันเสาร์ที่คนหลาย
สาวที่คนหลาย
เดี๋ยวผมโอเค
เสาร์ที่คนมีคนเด้เสาร์อาทิตย์น่ะ
ไปติดตามคลิปหน้าเนาะ
เริ่มมีคน
อืม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ
อืม อืม
ครับ
นี่แหละก็พามาเที่ยวเราจะสบายดีกันทุกคนอืมไม่ต้องเป็นห่วง
อืมสบายดีทุกคน อันนั้นน้องอ้อยที่เคย
อันนั้นน้องอ้อยที่เคยอยู่ร่วมกันลง
ที่อยู่อยู่ร่วมกันมันพูด
คุณ
ดึงไม้
แล้วครับ
สมัยลงกองคุณ
แล้วครับมาลำบากน้ำกันครับ
เออ
มาแม่นดึงมาลำบาก
<laughs> ครับผมฝากแค่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
เออ